ทุกคนเห็นบรรยากาศด้านหลังตรงนั้นไหมฮะนี่คือร้าน ฮั้วลูกชิ้นปลา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมายืนอยู่ที่ เอ่อตรงนี้เขาเรียกว่าแถวสาทรสาทรซอยสิบเอ็ดหรือว่าเอ่ออะไรนะเซนต์หลุยส์ซอยสาม นะครับถ้าเกิดจะมาในแบบลองคีย์คำว่า เอ่อฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ก็จะเจอร้านด้านหลัง โต๊ะไม่พอนั่งครับทุกคนในช่วงเวลาตอนเที่ยงเนี่ย นะครับมีลูกชิ้นปลาแท้ๆ มาทำเป็นบุฟเฟ่ต์ขายใน ทานจนอิ่มนะฮะกินจนอิ่มในราคาแปดสิบบาทเนี่ยเปิดมาได้เพียงแค่ สองเดือนนิดๆนะฮะจากที่วันแรกเปิดมายังไม่ค่อยปังขนาดนี้จนมีลูกค้านำไปแชร์นำไปอะไรก็วันรุ่งขึ้นลูกค้ามาต่อคิวจนเจ้าของเองก็ตกใจเหมือนกันว่าเออเป็นไปได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่า บรรยากาศของฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์แปดสิบบาทร้านนี้นะครับว่าจะมีลูกชิ้นปลาเยอะแค่ไหนนะฮะลูกค้าเขาจะเยอะแค่ไหน แล้วเขาทำยังไง station อะไรวางยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูเผื่อทุกคนได้มาชิมมาลิ้มมาลองนะฮะ นะครับ จัดเต็มจริงสำหรับร้านนี้นะแล้วเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะ
สองรับออเดอร์นะคะ ด้านหน้าตู้น้ำค่ะ
ลงโต๊ะสองเลยนะ แล้วคุณโจ้คุณชันชัยสักครู่นะ คุณนายกับคุณตอง คุณนันสองคน สักครู่นะ
โต๊ะเจ็ดค่ะโต๊ะเจ็ดรับออเดอร์ด้วยค่ะโต๊ะเจ็ดจ้าหน้าตู้น้ำด้านหน้านะคะ
ขาดอีกชามนะ
โต๊ะเก้ารับออเดอร์นะคะโต๊ะเก้าค่ะ หน้าตู้น้ำนะคะ
อันนี้ออเดอร์โต๊ะเจ็ดไหม
อันนี้เหลืออีกอันหนึ่ง
สองเดือนค่ะ
เหรอฮะวันแรกวันแรกเป็นไงบ้าง
ใช่ วันแรกเหรอคะ วันแรกก็ก็ได้เรื่อยๆนะคะ วันแรกแต่ว่าสามวันต่อมา ลูกค้ามายืนเต็มหน้าร้านเลยค่ะ เราเปิดร้านมาแทบตกใจเลย
ตกใจเลยเหรอ
ใช่ค่ะตกใจมาก
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าลูกค้าเป็นคนทำรีวิว อันนี้ทางร้านเราก็ยังไม่ทราบ
อ๋ออ๋อเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นเนี้ยทำเองหมดเลยป่ะครับ
ทำเองหมดเลยค่ะ เป็นโรงงานของของเราเองใช่ใช่ค่ะ
ของเราเอง อ๋อเปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
แปดโมงเช้าค่ะ
ถึงกี่โมงฮะ
สองทุ่มค่ะ ทานได้ถึงสองทุ่มแต่เอ่อหกโมงเย็นเราจะปิดรับคิวเรียบร้อยแล้ว
อย่างหัวละแปดสิบนี่เขาทานจนอิ่มได้เลยใช่ไหมฮะ
ทานกี่ชามก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดเวลาเลย
โอเคนะฮะ
ใช่ ก็อยากจะฝากเหรอคะ ก็คืออยากจะขอบคุณลูกค้า ทุกๆคนเลยค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุน แล้วก็เอ่อเราก็อยากให้ร้านได้อยู่นานๆ
นะฮะ
เหมือนกัน ขอบคุณที่ลูกค้าเข้ามาอุดหนุน แล้วก็ให้เป็นกำลังใจ อันนี้เป็นเฮียเจ้าของร้าน
อ๋อเหรอฮะ
พี่ชาย ใช่
<laughs>
บะหมี่แห้งตามธรรมดา โต๊ะสิบสี่รับออเดอร์นะคะโต๊ะสิบสี่ค่ะ ด้านหน้าตู้น้ำนะคะ หมิ่นใยโกแห้ง บะหมี่แห้งธรรมดานะ ของเจ๊เขาก็จ่ายตังค์แล้ว นี่นี่นี่ โต๊ะสิบสี่รับออเดอร์ด้านหน้านะคะโต๊ะสิบสี่ค่ะ บะบะแห้งบะโฟ บะแห้งเนาะ บะแห้ง กุ้งกุ้งใส่ใส่ใส่ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปลาให้หน่อย อันนี้อีกโต๊ะหนึ่งนะไม่ต้องไปใส่นะ ครบแล้วใช่ไหม อันนี้ของโต๊ะนี้นะครบหรือยัง
ครับทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากจะมาชิมมาลิ้มมาลองฮั้ว ลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ราคาแปดสิบบาทเนี่ยนะครับก็จะเปิด ทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะฮะแม้แต่วันหยุดราชการ นะครับราคาแปดสิบบาทเพื่อนๆทานจนอิ่มทานจน อ่าพอใจนะครับ ก็จะเติมเท่าไหร่ก็ได้สำหรับลูกชิ้นหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเติมเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะชิมเป็นจานเป็นชามเนี่ยก็ ห้าสิบบาทนะครับ ก็ได้แค่ชามเดียว เพิ่มอีกนิดนึง สามสิบบาทก็จะได้เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะครับทุกคน ปักหมุดมาที่ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่ต์แปดสิบบาท ก็จะเจอพาทุกคนมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มื้อเที่ยง ลูกค้าเขาค่อนข้างเยอะมากๆนะมื้อเที่ยงเนี่ย จนคนล้นมาทางหน้าร้าน นะครับ ก็มา หลังเที่ยงหรือมาก่อนเที่ยงนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาก็ลองโทรมาสอบถามทางร้านดูก่อนนะครับ บางทีก็หยุดกระทันหันหรือหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองโทรมาสอบถามดูก่อน สุดยอด จริงๆนะสำหรับร้านนี้เปิดมาได้แค่สองเดือนก็ ปังจนไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมา ให้คำนิยามสำหรับความปังสำหรับร้านนี้นะ ขายดีมากๆ โต๊ะเต็มทุกโต๊ะนะครับ ลูกชิ้นจัดเต็มนะครับ หมดก็เติม หมดก็เติมนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม